ครับ สวัสดีครับ คัน Airgear Boss นะครับ Airgear Boss มีสามสีให้เลือกครับ แดงม่วงน้ำเงินครับ คัน bait นะครับ มีมา weight เดียวครับ แปดสิบเจ็ด ครับผม สวยงามเลยครับ ครับผมหกฟุตหกครับผม แหมลองดูครับ สวยเลย ครับผม สวยงามครับ สวยๆครับ สวยๆ หัวกิฟเป็น Kevlar นะครับ Kevlar สวยงามครับ หัวกิฟเป็น Kevlar ครับ อ่า ชับ จับถนัดมือครับ น้ำหนักเบา ครับผม สามสีครับ